โอ้โหฮ่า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 ฮิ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 สวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆ เข้าสู่channel OHMAN F12 กันด้วยนะครับผมทุกคนว้าว วันนี้พี่ OHMAN มาเล่น Roblox ในโหมด Obby <laughs> นั่นเองซึ่งวันนี้ที่จะมากระโดดให้น้องๆดูก็คือด่านของเจ้า Among Us นั่นไงตัวสีแดงๆเห็นไหม ถ้าน้องๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ OHMAN ด้วยนะ แล้วน้องๆคนไหนที่ปิดเทอมแล้วก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้ว่าปิดเทอมแล้วนะแล้วก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่ปิดเทอมก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าปิดกันวันที่เท่าไหร่เพราะว่าพี่ OHMAN จะได้มาลงคลิปเยอะๆไงเราว้าวว้าว น้องๆที่เข้ามาอาจจะมาจากช่อง Tortorpedo นะเพราะว่าพี่ OHMAN ก็ไปโดดใน map ช่อง Tortorpedo มาเหมือนกัน โอเคถ้าเราพร้อมแล้วเราไปโดดกันเลยดีกว่าไปเลยอะจืบนี่นึบ ตรงนี้มีทุกสีเลยนะที่เจ้า Among Us มีนี่ขอ checkpoint แป๊บหรือเหยียบ checkpoint จืบจืบคนตกไปเต็มเลยน้องๆโอ้ยพี่ OHMAN ต้องวิ่งแบบระวังแล้วล่ะจึมนี่จึบนี่ professional เขาเล่นกันอย่างนี้นี่นี่อะจืบอะจืบอะจืบโอ้แบบนี้สวยงามมากเลยน้องๆนี่ห้ามเหยียบไอ้เจ้าสีนี่เด็ดขาดเลยนะเพราะพี่ OHMAN ไม่เหยียบหรอกเพราะว่าพี่ OHMAN เก่ง <laughs> ไปดีกว่าจึ๊บจึ๊บ checkpoint ก่อนจึ๊บเหยียบให้มันมั่นใจว่า checkpoint แล้วเราก็ไปกันต่ออะจึงอะจึงเฮ้ย อะดึบโอ้โหคนร่วงเต็มเลยน้องๆดูดิ โอ้เขาเก่งสู้พี่ OHMAN ไม่ได้แน่ๆเลย <laughs> อะจึ๊บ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 นี่ไง checkpoint โอ้เอา ขอโทษ <laughs> ถอยนายถอยอึ๊บอ่ะไม่ถอยเราเอานายลงไปแล้วนะเฮ้ยไปดีกว่าคนอื่นเขาตกกันหมดแล้วพี่ OHMAN ไม่ตกเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นยาวๆให้ดูเลย เกมนี้พี่ OHMAN จะไม่ตกเลยนะ <laughs> เชื่อไหม น้องๆต้องเชื่อพี่ OHMAN สิใช่ไหมเดี๋ยวไอ้นายอย่ามาอุ๊ยเดี๋ยวนายสองคนเป็นฝาแฝดกันปะเนี่ย <laughs> ฉันไปก่อนแล้วนะอะจึ๊บนี่อะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โหง่ายมากอะจึ๊บอะดึงอะดื๋ยนี่ โอ้นี่ระหว่างทางก็จะมีสปริงให้เราซื้อเลยน้องๆนะจะได้กระโดดสูงๆยังไงล่ะแต่ว่าพี่ OHMAN ไม่ซื้อเพราะว่าไม่ได้เติม Robux มา <laughs> ไปดีกว่าอะจึมอะตื๋ยโอ้ ตรงนั้นก็มีคนเก่งๆเยอะแยะเลยเขาไปถึงตรงโน้นกันแล้วอ่ะเอ้ยพี่ OHMAN ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยว ให้เหยียบอันไหนเนี่ยอะจึบอะจึบอะจึมอะจึม จึมนี่เห็นไหมระหว่างทางจะมีพรมมีสปริงอะไรให้เราซื้อเต็มไปหมดเลยน้องๆตรงนี้เราต้องเดินระวังหน่อยนะเพราะว่ามันจะเดินยากนิดนึงตึบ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 โอ้ ตึบตึบตึบแน็กกี้นะแน็กกี้พอชวนมาเกมนี้ไม่มาด้วยสักทีเลยนะ แกนี่นะ อะจึบนี่อะจึบ เฮ้ยอะจึบอะจึบนี่ พี่ OHMAN เป็นนินจาไม่มีวันร่วงอยู่แล้วจึบอุ้ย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 ตกใจหมดเลยเกือบแล้วไหมล่ะ <laughs> อะจึ๊บอะจึ๊บนี่อันนี้ก็จะง่ายๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นกรอบอย่างนี้ นี่ไปเลยตึม นี่ไงถึงแล้วนี่เจ้า Among Us ตัวสีแดง แกมีอะไรที่น่ากลัวมากกว่านี้ไหมเนี่ยในด่านเนี้ยฮะ ดูฉันนี่วิ่งกระโดดสบายเลยเนี่ยตึ๊บนี่เหยียบสีแดงสีแดง ด่านนี้เขาก็จะเน้นสีสันสดใสนะน้องๆนะแต่ก็บางคนเขาก็ยากพอสมควรดูเขาตกกันไปเป็นฝนเลยเห็นไหมน่ะ <laughs> พี่ OHMAN ตรงนั้นไม่ได้ตกเลยนะเพราะว่าพี่ OHMAN เก่งเกิน <laughs> นี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บตึ๊บอันนี้นี่ checkpoint ปึ๊บอันนี้โอ้ อันนี้ยากอันนี้ยากพอสมควรตึ๊บโดดมองแบบข้างๆนะอันนี้เป็นสูตรลับเฉพาะเลย ใครเข้ามาเล่นก็ลองทำตามพี่ OHMAN ดูนะ มองข้างๆจะโดดง่ายกว่าเพราะว่ามันใสแล้วมันจะทำให้เรางงนะ ตึ๊บนี่ อันนี้แทบจะวิ่งผ่านได้เลยนะแต่ว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า <laughs> อะจึ๊บอะจึ๊บโอ้มันจะงงๆเห็นไหม checkpoint ว้าว มาถึงตรงที่ยากที่สุดแล้วใช่หรือเปล่านะ แต่มันเป็นก้านอย่างเงี้ยมันต้องยากอยู่แล้วสิจึ๊บค่อยๆเดินไป นายถอยถอยไอ้ นายถอยนี่ดัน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 ถอยสิเจ้านักกล้ามถอยคนอื่นเขาจะไปกันเห็นไหมเนี่ยเอ้ยจึ๊บจึ๊บนี่ถอย จึ๊บนี่ดันตกลงไปเลยบอกให้ถอยไม่ถอย น้องๆไม่ควรทำตามพี่ OHMAN นะมันว่า <laughs> มันนิสัยไม่ดีนะใช่เตือนเขาแต่เราทำเอง <laughs> จึ๊บอุ้ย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 ยากเหมือนกันนะเนี่ยตรงเนี้ยจึ๊บอุ้ยนายเดินเร็วจังอ่ะอ๋อ ไม่ไงไม่ตกครับน้องๆเพราะว่ามันง่ายนะ <laughs> ง่ายตรงไหน <laughs> วิ่งมาเมื่อกี้ยังบอกยากอยู่เลย <laughs> ไปเลยไปกันต่อลูกโป่งนี่อาจึ๊บโอ้ดู professional เขาเล่นกันอย่างนี้ งั้นพี่ OHMAN เอาสีเขียวละกันนี่ไงสีต่อไปต้องเป็นสีน้ำเงินนี่ไงล่ะสีต่อไปเป็นสีแดง นี
Oh my God.
่ สีแดงเป็นไงล่ะนี่แหละความอัจฉริยะของพี่ OHMAN <laughs> ตึ๊บนี่โอ้ ถามว่าง่ายมันก็ง่ายถามว่ายากมันก็ยากนะเพราะว่ามันต้องโดดตลอดแล้วโดดไปโดดมาสีมันเริ่มลายตาละอุ๊ยอันนี้คือห้องเลเซอร์อย่างนั้นเหรอ จึ๊บไปดินี่ไงโหตาลายเหมือนกันนะเนี่ยเวลากระโดดเนี่ยปึ๊บ นี่ปึ๊บอันนี้วิ่งฝั่งไหนก็ได้เหรอนี่ปึ๊บ นี่ใช่โหตอนแรกคิดว่าเขาจะให้เราเลือกนะว่าไปทางไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่า เราเลือก สีไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ไปได้สองฝั่งเลยนะเหมือนถ้าเกิดมาเล่นกับเพื่อนก็จะโดดไปได้สองฝั่งยังไงล่ะน้องๆนี่ นายลุกขึ้นดิเพื่อนลุกขึ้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 นไปแล้ว <laughs> มันต้องเหยียบเลยวงเหรอเอาจึ๊บนี่ไงเอ้ยใช่ด้วยจึ๊บเอาจึ๊บโดดหนังยางจันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์ <laughs> อึ๊บอุ้ยตกใจหมดเลย น้องๆที่ดูช่องพี่ OHMAN นะพี่ OHMAN จะไม่ใช้คำหยาบนะช่องนี้จะไม่มีคำหยาบมาคอมเมนต์กันก็มาคอมเมนต์กันสนุกสนุกนะน้องๆนะ แต่ว่าอันนี้ไปยังไงอาจจะโอ้ยอ๋อต้องใช้วิชาดินจาโอ้โหมีสีแดงสองฝั่งเลยจึ๊บนี่ไง จึ๊บค่อยๆเลาะไปโอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย จึ๊บนี่อะจึ๊บจึ๋มโอ้โห อะจึ๋มนี่ อะดึ๋มนี่ อะดึ๋มอะดึ๋มนี่ checkpoint กัน checkpoint กันกันพลาดกันพลาดโอ้โหหันไปกี่ที่ก็เห็นคนตกเต็มไปหมดเลยนะโอ้โหแบบนี้คนก็มาเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยน้องๆอย่าลืมเข้าไปคลิกลิงก์แล้วเข้ามาโดดกันนะ map นี้สนุกมากๆเลยล่ะนี่ไงล่ะนี่จึ๊บเอ้ยเธอไปสิ จึ๊บปิ๊บห้ามโดนแน่ๆเลยนี่ไงจึ๊บนี่ไงล่ะ professional โอ้โหกระจกใสกระจกใสเดี๋ยวเราต้องมองจากมุมนี้นะน้องๆนะโอ้ตรงนี้ยากพอสมควรเลยเนี่ยนี่มองไม่เห็นเลยเห็นปะ นี่ ว้าวนั่นไงเจ้า Among Us ต่างดาวโอ้ตัวมันประหลาดมากเลยอะแต่ว่ามันตัวสีแดงอะ เหมือนขบวนการเซนไตอย่างเงี้ยน้องๆคนไหนเคยดูช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบขบวนการเซนไตสีไหนมากที่สุด แต่ <laughs> ส่วนตัวพี่แมนก็ชอบสีแดงยังไงล่ะเพราะว่ามันเป็นพระเอก <laughs> มันจะมี skill โกงถูกไหม <laughs> จึ๊บนี่ไงล่ะนี่เออจึ๊บเออจึ๊บ map Obby เป็น map เสริมสร้างทักษะการตัดสินใจในบางช่วงนะน้องๆนะ เนี่ยเราก็จะสไลด์บางเห็นไหมบางที่มันจะมีสไลด์ให้เราได้คิดว่าเฮ้ยเดินไปทางนี้จะผ่านหรือเปล่านี่ไงนี่แล้วพี่ OHMAN ก็ผ่านมาแล้วเห็นไหม นี่อาจืมนี่มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิไหนโดนไม่ทันฉันหรอกอาจืมนี่ฉันคือนินจานี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะทันแล้วจะทันแล้วจะทันแล้วเย้ฉันถึงก่อนยูฮูยูฮูฮ่า เดี๋ยวพี่ OHMAN จะวิ่งด้วยความเร็วแสงดูนะว่าจะชนะหรือเปล่าว่าจะตกหรือเปล่าน้องๆนะเรามาทำ challenge กันดีกว่าไปเลยหนึ่งจึ๊บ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 โอ้โห จึ๊บโอ้โหผ่านแบบสเกิร์ฟสเกิร์ฟนี่สเกิร์ฟสเกิร์ฟโอ้โหเจ้าโอ้โหยังไงล่ะความเร็วแสงจึ๊บจึ๊บจึ๊บจะวิ่งแบบไม่พักเลยน้องๆดูอึ๊บจึ๊บนี่เป็นไงนี่เอาแล้วเราใกล้ถึงเส้นชัยแล้วไปจุ๊บไปด้วยความเร็วแสงเราจะไม่มีการหยุดพักอะไรทั้งนั้นนี่ไงอาจึ๊มอุ้ยอุ้ยตาลายตาลายตาลายโอ้สีสวยเกินตาลายอาจึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เหนื่อยเหนื่อยอาจึ๊บอาจึ๊บเฮ้ยอาจึ๊บอาจึ๊บอาจึ๊บโอ้โห very good ไงล่ะอาจึ๊บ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 โอ้โหเอาไปจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่ พักหายใจหายคอแป๊บนึงโอ้พี่ OHMAN ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว อ๋อ challenge เมื่อกี้ทำให้เรามาไวเหมือนกันนะนู่นคนที่ติดปีกเคยแซงเราอะไรเงี้ยเห็นไหมเขายังมาไม่ถึงเลยอ่ะ พี่ OHMAN ไปก่อนแล้วนะจืบอะจืบอะจืบจืบนี่อะจูเว้ยเดี๋ยวนี่มัน Among Us นะไม่ใช่แจ็คผู้ขายักษ์ทำไมถึงมีต้นถั่วมาอยู่ตรงนี้เนี่ยดูดิ <laughs> พี่ OHMAN ต้องปีนต้นถั่วขึ้นไปงั้นเหรอไปอะจึมเอา จึ๊ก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 ยึบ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 โอ้ปีนต้นถั่วปีนต้นถั่วจึ๊บเยอะเราจะชนะแล้วนี่นายเสื้อกล้ามรอฉันก่อนเอา ไปดีกว่าอะจึ๊บนี่โอ้โหเขาก็เร็วเหมือนกันนะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ challenge ของพี่ OHMAN เข้าไปในตัวเจ้า Among Us ว้าวปุ๊บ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 ยึบยึบ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเย่จบแล้วว้าว สนุกมากๆเลยนะน้องแบบนี้ก็ยากถามว่ายากไหมก็ยากนะเพราะว่าสีมันจะทำให้เราตาลายน้องๆดูดินู่นเห็นไหมโหเรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ยนี่เราขึ้นมารับถ้วยก่อนดีกว่าอาจืบนี่เอาถ้วยมาถ้วยของฉันอาจืบนี่ฮ้าวนี่ปีนนี่ได้ด้วยนี่ไงล่ะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ OHMAN ด้วยนะและอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยถ้าน้องๆคนไหนปิดเทอมช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยว่าปิดเทอมแล้วเดี๋ยวส่วนลิงก์ของ map นี้เดี๋ยวพี่ OHMAN จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะน้องๆนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยว บินขึ้นมาได้ไงเนี่ยฮะ